สวัสดีทุกคนด้วยนะคะผม วันนี้จะมาสอนวิธีใช้ EasyDonate เวอร์ชัน2นะคะ เนื่องจาก EasyDonate มีการอัปเดตใหม่จากเวอร์ชัน1กลายเป็นเวอร์ชัน2นะคะผม มีฟีเจอร์หลากหลายที่มากขึ้น ตกแต่งมากขึ้น และสะดวกและการใช้งานได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะผม ใครที่มีบัญชีอยู่แล้ว และกลับมาใช้อีกครั้ง แนะนำรบกวนรีรหัสใหม่ ยืนยันตัวตนและความปลอดภัยของทุกคนด้วยนะคะผม ส่วนใครที่เพิ่งลองใช้ต้องกดสมัครสมาชิกในตรงนี้นะคะ ตั้งชื่อที่เราต้องการ อีเมลที่ใช้ แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็กดสมัครได้เลยครับผม พอขึ้นหน้านี้แล้วนะคะ ให้ทุกคนไปกดที่หน้าบัญชีผู้ใช้ รบกวนกรอกอีเมล กรอกเบอร์โทร กรอกเสร็จแล้วให้กดบวกเพิ่มนะคะ แล้วจากนั้นกด คันยืนยันตัวตนทั้งอีเมลและเบอร์โทรนะคะ ในส่วนนี้ทุกคนต้องกรอกข้อมูล ผู้ใช้ชื่อจริง นามสกุล เลขบัตรประชาชน และวันเกิด ส่วนโซเชียลมีเดียจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะคะผม และ ที่อยู่ต้องกรอกให้ถูกต้องในตามบัตรประชาชนนะคะ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ ขออนุญาตใช้บัญชีปัจจุบันนะครับ ในส่วนนี้เรากรอกข้อมูลอะไรเสร็จแล้ว ไปที่บัญชีในการรับเงิน ตั้งค่าพร้อมเพย์ ธนาคาร คูมันนี่อ่ำเปา ตามที่สะดวกต้องการนะคะผมอ้อขอเน้นย้ำของคูมันนี่อ่ำเปา ในส่วนนี้จะไม่มีให้กรอกเบอร์โทรนะคะผม เพราะว่าผูกกับเบอร์โทรที่ยืนยันเบอร์โทรไว้นะคะผมถ้าหน้าบัญชีผู้ใช้ที่เรา กรอกเบอร์โทรแล้วไม่ได้เชื่อมคูมันนี่วอลเล็ตสามารถแก้ไขตรงดินสอ แล้วก็กรอกเบอร์โทรแล้วก็ยืนยันตัวตนอีกครั้งนะคะผม เน้นย้ำว่า ต้องเป็นเบอร์โทรที่ใช้งานได้จริง สามารถยืนยัน OTP ได้นะคะผม เสร็จแล้วถ้าเราต้องการที่จะรับลิงก์ donate ไปที่ตรงนี้ได้เลยนะคะผม หน้ารับเงิน เราสามารถตั้งค่าอะไรเรียบร้อยนะคะผม ในส่วนนี้ จะเป็นสมัครแพง 49 บาทขึ้นไปนะคะจะสามารถตกแต่งในส่วนนี้ได้นะคะผม แล้วก็รับลิงก์ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นหน้าตาจะเป็นประมาณแบบนี้ ในส่วนนี้วิดเจ็ตทั้งหมดจะมี 5 อัน การแจ้งเตือนหลอดโดเนทจะอันดับมากที่สุด แล้วก็อันดับมากที่สุดครบ1อัน แล้วก็โดเนทล่าสุดนะคะผม สามารถ ตั้งค่าในสิ่งที่เราต้องการนะคะผม ส่วน ในส่วนนี้จะมีการตกแต่งหรือปรับ ฟอนต์อะไรได้ แต่ จะมีการล็อกไว้ว่าสามารถตกแต่งเพื่อตัวอย่างได้ แต่จะไม่สามารถใช้งานจริงได้ ต้องสมัครแพนโปรขึ้นไปราคา 49 บาทนะคะ สามารถเอารูปออกได้เหมือนกันนะคะผม แล้วก็แพนฟรีก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้เสียง Siri สามารถ พูดชื่อและจำนวนเงินจะปิดหรือจะเปิดก็ได้นะคะผม อันนี้พูดข้อความแล้วก็สามารถ ปรับเสียง ระดับเสียง Siri ได้ แล้วก็เสียงแจ้งเตือนได้นะคะผม ที่เหลือก็จะเป็นสมัครแพนถ้าแต่งวิดเจ็ตทั้งหมดจะเป็นแพน Pro Plus 199 บาทนะคะผม ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ เวลาตั้งค่าอะไรเสร็จแล้ว อย่าลืมกดบันทึกนะคะผม แล้วเวลาดูตัวอย่างก็ดูประมาณนี้ได้เลยนะครับ
โทนี่โดเนทมา 500 บาท ประมาณตอนเที่ยงพรุ่งนี้
ส่วนสงสัยว่าวิดเจ็ตออฟไลน์จะทำยังไงให้เป็นออนไลน์สีเขียวใช่ไหมครับ เราอะตั้งค่าอะไรเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมคัดลอกลิงก์วิดเจ็ตตรงนี้นะครับ สามารถใส่ทั้ง TikTok Live Streamlabs แล้วก็ OBS ได้ทั้งหมดเลยครับผม แล้วก็กดเพิ่มตรงนี้ครับ กดวางตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็ไปที่ เปลี่ยนอันนี้นะครับ ถ้ายังเป็นออฟไลน์อยู่ใช่ไหมครับ แนะนำให้กด refresh ตรงนี้นะครับผม เราจะขึ้นออนไลน์แบบนี้นะครับผม ถ้าไม่ขึ้นออนไลน์แนะนำให้กด refresh หรือให้รีโปรแกรม stream ใหม่อีกรอบ หรือ ต้องคัดลอก widget ใหม่อีกทีนะครับผม ก็จะขึ้นออนไลน์แบบนี้ แล้วจากนั้นกดทดสอบตรงนี้ได้เลยครับ แบบนี้ครับผม
ทานฤทัยโดเนทมา 1,000 บาท โดเนทเอสซี่
ส่วนหลอดโดเนทแนะนำว่า สามารถ ตั้งค่าอะไรก็ได้ อย่างเช่นว่าสนับสนุน แล้วก็ตั้ง ขุนพันธ์นะคะผม ในส่วนนี้จะตั้งวันที่หรือไม่ตั้งวันที่ก็ได้นะคะผม แต่ถ้าอยากได้ยอดตั้งแต่แรกให้แนะนำปิดดีกว่านะคะผม แบบได้ยอดตั้งแต่วันแรกแล้วก็สิ้นสุดก็คือจะนับมาเรื่อยๆ แต่ถ้าอยากได้ยอด ของแบบ เดือนเดียวก็คือ เดือนเมษาแล้วก็ปรับ ตามปฏิทินก็คือ1เมษาเราจะสิ้นสุดก็คือประมาณ สิ้นเดือนก็แบบนี้ได้นะคะผมแต่ขออนุญาตแบบปิดสิ้นสุดละกันแบบว่ารับยอดเรื่อยๆเนาะรายละเอียดตั้งค่านะคะผมจะเป้าหมายจะเป็น โค้ดจะเป็นประมาณแบบนั้นนะคะผมซึ่ง PK ไม่ได้ เอานะคะผมก็เลย จะปิดไว้แค่ จะเอาแค่จะเป้าหมายแค่ 1,000 ก็พอ เสร็จแล้วอย่าลืมบันทึกสีเขียวเหมือนเดิมนะคะผมพอบันทึกแล้วรอประมาณ30วิถึง1นาทีนะครับ แล้วจากนั้นคัดลอก วิดเจ็ตอีกทีแล้วก็วาง ในโปรแกรม stream อีกรอบนะครับผมขออนุญาตครับเบราว์เซอร์ขึ้นหน้าจอนะครับเป็นการตัวอย่างเนาะเห็นไหมก็จะขึ้นเป็นหลอดสนับสนุนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นประมาณนี้เลย ถ้าอยากจะปรับสีปรับ donate ก็เหมือนเดิมครับต้องสมัครแพนโปรขึ้นไปนะคะผมถึงจะสามารถปรับตกแต่งได้นะคะผม แพนฟรีจะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งคือ ขึ้นหน้าจอได้แค่ 20 ครั้ง มันจะบอกเวลา reset ทุกครั้งเลยว่าเวลาจะเหลือเท่าไหร่ แล้วก็มีการบอกรายละเอียดว่าสามารถ ตกแต่งได้อะไรได้บ้างนะคะผม ส่วนสนใจก็ไปดูที่แผน แล้วก็ดูการเปรียบเทียบได้เลยนะครับ แล้วส่วนที่ เวลาคน donate มา สามารถดูประวัติการรับเงินตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะผม เน้นนำว่าขออนุญาตเน้นนำว่าเว็บคาเรา จะเป็น ตรวจสอบสลิปอย่างถูกต้อง เงินจะเข้าทันทีก่อนแล้วอยู่ที่คน donate ต้องแนบสลิป แล้วก็กดไปถึงจะขึ้นประวัติการรับเงินนะคะผม แล้วก็ขึ้นหน้าจอด้วย แล้วก็เราก็ต้องตรวจสอบในส่วนนี้ด้วยนะคะผมว่าถ้าเราใช้แฟนฟรีมันจะขึ้นแค่ 20 ครั้ง ถ้าเกิน 20 ครั้งก็จะไม่ขึ้นหน้าจอแต่รับเงินได้ตามปกตินะคะผม นี่คือสอนประมาณคร่าวๆที่ พอจะเข้าใจมากขึ้น ในส่วนนี้ถ้าติดปัญหาเพิ่มเติมหรือ มีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามในใต้คอมเมนต์หรือในเพจ EasyDonate กันได้เลยนะคะผม ขอขอบคุณที่รับชมหวังว่า จะ stream แล้วมีคน สนับสนุนกันเยอะๆ แล้วก็เป็นกำลังใจในสตรีมเมอร์ทุกคนนะคะผม ขอบคุณมากนะคะ